หลังจากเปลี่ยนช่องฟิตเสร็จแล้วเรามาเติมน้ำยากันครับผม
ถ้าแม่น คน ดี ที่เจ้าหน้าตำต้อย เอ้ย บ่คอยได้ แม่นห่วงเฮียงโอ้ย สาวผู้
ส่วนรุ่นก็ SMSJM15SGR ครับผม
แต่กี้ยังมีน้อง
เปิด ลมเปิดแก๊สมาแล้วนะครับ
อำลำน้ำตั้งแต่ตอนเด็กตอนที่เฮายังเล็กที่บ่ลืมนางน้องสองเฮาเว้า น้ำกันอ้อมอ้อมทิ้งกระป๋อมคนแย่อยู่บนแต่เสียง นกเอียงเสียงผู้จูจีหักกันมาหลายปีที่บ่มีวันเคยเปลี่ยน ลงเฮือนเพื่อนส่วนเดินเต มาคักหลายเอกูสวยเก๋จังเลย เห็นชาวนาได้แต่มองเฉยเฉยใจคิดอยากตบเตบอกกล้าเอ่ยวาจา ชาวนาอย่างเราเฝ้าแต่คนละที่เจ็บแสบไม่แน่เคียงกายหัวใจคงได้แค่มันมาเป็นผู้เดินกายไปสอนนักเรียน เรียนหลายปีอยากไปเรียนหนังสือ
เดี๋ยวนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเอาสอนออกนะครับผมเพราะว่าสอนนี้จะ
ถามต่อชื่อเจ้าแล้วหักบอกกล้าเว้า
ละลายไหม้นะครับเป็นลูกยางนะครับ
เจ้านั้นคำสกุล ใจว่าวุ่นแก้มสุนพูนมองหาวาสนาชาวนา
สอนผมได้เอาออกแล้วเนี่ย
ทำพอ
เป็นยางใสๆนี่
เพียง เอ
มันจะขาดนะครับ
อ
เวลาเราบัดกี หรือเราเชื่อมนะครับ เรามา แวกน้ำยา เราแวกลมออกให้ว่างเปล่าก่อนนะครับ เราถึงจะได้ บรรจุน้ำยาเข้าไปนะครับผม เดี๋ยวผมไปเอาเครื่องแวกและถังน้ำยาก่อนนะครับ ตอนนี้ได้กำลังแวกลมออกจาก ตู้นะครับ จากคอมเก่า จากคอมที่อยู่ในตู้ ผมแวกด้วย คอมใหญ่ ตามสายที่ผมขันเนี่ยจะขันเข้าทางดูดของคอมในตู้นะครับ แล้วก็ดูดออกมาหาคอมตัวนี้ ตัวคอมตัวนี้เป็นคอมดูด ลมหรือดูดสาร สารอุดตันที่อยู่ในช่อง แผงความเย็นหรือความร้อนนี่แหละ จะลงมาหาคอมตัวนี้ แล้วก็ปล่อยทิ้งออกไปครับ จน ว่าลม ในตู้ หมดไปถึงจะเติมน้ำยาได้นะครับ วิธีขันต่อก็เราก็มันมีเกลียวของมันอยู่แล้วครับ ขันอยู่ที่เพราะว่าผมใส่สอนเข้าไปแล้ว ใส่หัวสอนเข้าไปแล้วก็ขันเกลียวของสายนี่เข้าครับ แล้วก็มาขันเกลียวด้านนี้เข้ากับ คอมตัวที่เราแว็กนะครับผม นะครับ ทำตามที่รูปผมทำ รูปที่ผมทำให้ดูครับ รอประมาณสัก3 หรือ 2 นาทีนะครับผม ได้ แว็กลมอยู่ในตู้ออกแล้วนะครับจากคอมและจาก แว็กคอมออกแล้วและในตู้ก็แว็กออกแล้วครับ มาเติมน้ำยากันด้วยน้ำยาใช้134นะครับของชาร์ปนี่ครับ ดูวิธีต่อ วิธี เติมน้ำยากันนะครับ หลังจากแว็กเสร็จแล้ว
ห้องแซวผู้สาวให้กล้าเบาๆอายเต็มใจให้ยืม ล่อลบในแต่หัวใจสะ
ส่วน สายเหลืองใส่ถังน้ำยานะครับ
ที่แอมใส่ เรียกมาหรือเปล่า
ส่วนสายน้ำเงินนี้ก็ใส่ที่ตัวคอมของ ตัวตู้นะครับ
แอบมักผู้ใด
สอนผมได้ใส่เข้าไปแล้วนะครับ
ได้เพียงสายตา อาแหมใส่ก็ยังบอกลา ย่านถึกด่าว่าบักผู้ให้ใหญ่ คือกันกลับมาเจอน้อง จอบจอบซอง จ้องไกลไกล ทั้งที่หลงมาแปรตา
ส่วนตัวนี้เราก็ปรับไว้ปิดไว้ก่อนนะครับ เวลาเราเอาน้ำยาเข้าค่อยเปิดครับ ค่อยโอเพนเปิดออกว่า เราจะเอาเข้ากี่กรัมนะครับ แล้วก็ ค่อยๆเปิดน้ำยาตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมจับแอมด้วยนะครับกระแสแอมของตู้รุ่นนี้กินกี่แอมนะครับ ถ้าแอมเกินมันจะ ทำให้คอมร้อน ต้องได้แอมปกติของมันนะครับ ส่วนแอมของตู้นี้ก็ อยู่ที่ เดี๋ยวนะครับดูก่อนนะครับ 0.7 แอมแปร์นะครับ นี่นะครับมาดูกันครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ ต้องดูอยู่ที่ตัวตู้นะครับ นี่ครับกระแสแอมกระแสไฟฟ้าเข้านะครับ 0.7 แอมหรือ 0.7 ครับผม
โทรหา
0.70 นะครับ จัดการแว็กเลยนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดน้ำยาเข้า เปิดดูเอานะครับ ครับผม แล้วก็เตรียมปลั๊กไฟด้วยครับ เสียบคอมตัว ตู้นะครับ แล้วก็เปิดน้ำยาครับโอเพนเข้าไปเลยครับ นะครับจะเข็มจะขึ้นครับ ผมแล้วก็เสียบปลั๊กเลยนะครับ นี่คอมทำงานแล้วนะครับ เรามาจับกระแสแอมป์กันเลยครับ ปรับไปที่200 แอมป์นะครับ ขณะนี้กำลัง 0.9 อยู่นะครับ 0.1 ปรับมา 20 แอมป์ก็ มันจะเป็นขนาดนี้นะครับ 0 ต้องเป็น 0.7 ต่อตัวหน้านี้ต้องเป็น 0 นะครับ เราต้องค่อยๆผ่อนน้ำยาลงนะครับ นี่มันเป็น 0.70 นะครับ อยู่นี้เป็น 1.15 ครับ ต้องให้เป็น 0.7 นะครับ ใกล้แล้วครับ นี่นะครับแอมนะครับ สังเกตที่เข็มด้วยนะครับ เข็มของเกวัตนะครับ ตัวนี้จะน้ำยาจะ คงจะพักไว้ก่อนนะครับปิดน้ำยาไว้ก่อนนะครับ
Charge the battery is low.
ปิดน้ำยาไว้ก่อนนะครับ ตรง นี้ดูเข็มไปเรื่อยๆนะครับ เข็มจะนิ่งนะครับ ถ้าน้ำยาพอแล้วเข็มจะนิ่งนะครับ จะไม่ลง ถ้าเข็มลงนี่แปลว่าช่องฟิตรั่วนะครับ หรือท่อ ความร้อนรั่วก็ดีก็เป็นได้นะครับ แต่นี้เข็มไม่ลงครับ อยู่ปกตินะครับ เห็นไหมครับผมนี่อยู่ปกติครับ ตัวนี้อยู่ที่ไล่จากตัวนี้มาก็ เห็นไหมครับไล่จากตัวนี้มาก็30 20จะอยู่20เหมือนเดิมนะครับ ครั้งก่อนแต่ก่อนเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ50นี่แหละครับ จะลงมาเรื่อยๆถึง0ถึง20นี่จะหยุดแล้วนะครับ เห็นแปลว่าน้ำยาพอแล้วนะครับ ถ้ามันเกินเราก็ปล่อยออกนะครับ แล้วก็ถอดสายออกแล้วก็ ใช้ ไม้เล็กๆหรือ ปากกาไอ้ไขควงเช็คไฟเรา ที่จุดสอน ออกนะครับ ถ้ามันเกินแอมมันเกิน ทีนี้จะอยู่ที่ 0.9 แล้วครับ 0.9 นะครับ 0.5 0.4 0.7 0.8 อยู่นะครับ เห็นไหมครับมิเตอร์เขียนจะ เลขดิจิตอลจะ 0.5 0.3 เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงนะครับอยู่ระยะขับไล่ความชื้นในถังในตู้เย็นนะครับผม เราต้องสังเกตด้วยผนังตู้ด้วยนะครับ ถ้าผนังตู้ อุ่นๆแล้วเริ่มร้อนขึ้นนิดหนึ่งนะก็แปลว่าน้ำยามันจะเข้าไปในตัวเครื่องแล้วนะครับ เราก็ต้อง